นี่คืออัปเดตใหม่ของ Sword Simulator นะครับ หลักๆเลยก็จะมีโซนใหม่นะครับ และก็ dungeon โซนใหม่เนี่ยแน่นอนเลยนะครับ ผมไม่สามารถไปได้อยู่แล้ว แค่โซนล่าสุดของอัปเดตที่แล้วเนี่ยผมยังไปไม่ถึงนะครับ ราคาของโซนเนี่ยลดราคาปะลดราคาจริงๆด้วย เหลือ สิบ เอส พี จาก สามสิบ นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ แปดจุดเจ็ด เอส พี เอาได้เล่นได้เล่นนะ ได้เล่น เออว่าแต่ dungeon เนี่ย มันอยู่ในอัปเดตโซนล่าสุดปะ ไม่ดี dungeon มันต้องอยู่แบบเริ่มต้นดิใช่ปะ นี่ไง นี่ไง เออ มันต้องทุกคนเข้าถึงได้อยู่แล้วนะครับ dungeon เนี่ย แต่ขึ้นอยู่ว่าคุณจะไปถึงได้ไกลแค่ไหน อันนี้คืออะไรออร่า โอเค อ๋อใส่ออร่าให้สัตว์เลี้ยงเออ เอาแล้วใช้อะไรใช้จ่ายอ่ะ ใช้ diamond ใช้เงินใช้อะไรอ่ะ อ๋อโอเค คือเราต้องลง dungeon ก่อนนะครับ แล้วไอ้ธาตุต่างๆเนี่ย มันจะ drop ตามมอนนะครับ แล้วเราได้ธาตุอะไรมา ค่อยมาใส่ในสัตว์เลี้ยงนะครับ หรือว่าดาบ โอเค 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 ไม่รู้ว่าผมจะไปไกลได้เท่าไหร่นะครับ สัตว์เลี้ยงกับดาบเนี่ยไม่ค่อยจะโหดสักเท่าไหร่ เอ้า ประตูออกเหรอเมื่อตะกี้ <laughs> โทษโทษโทษ เอ้า แล้วเข้าไม่ได้เหรอ อ๋อคือ dungeon ยังไม่เริ่ม อาไปฟาร์มรอก่อนนะครับ ถ้างั้นฟาร์มรอก่อน อ่ะฟาร์มฟาร์มฟาร์ม เก้าจุดเก้า นานแล้วนะพอนมสิบได้แล้วแหละ นะ <laughs> คนกันเองทั้งนั้นนะครับ เร็วสิบเร็ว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 ยังไม่ถึงอีกเหรอพอนม <laughs> เร่งมือหน่อย โอ้โห รอนานแล้วเด้อสิบ เอส พี สักทีเหอะนะ ขอร้องล่ะ ขอเลย เร็ว ไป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  ให้ไวเลย จำอ้าวไปเลย มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขอดูราคาโซนถัดไปเลย Forest สามสิบเท่าไหร่สามสิบ โอ ซี เอาเดี๋ยว เอาแล้วไม่มีมอนอะไรเลยเหรอ เอาเอาแล้วโซนนี้ฟาร์มอะไรอ่ะ เอาไม่มีมอนให้ฟาร์ม What the ตู้สุ่มมีไหมโอเค มีตู้สุ่ม อ๋อหรือว่า อะไรอีกนี่ โอ้โหเซิร์ฟรีบ่อยจัด อะไรอีกรอบนี้ <laughs> มากองกันสองสามรอบแล้วนะ คนในเซิร์ฟเนี่ย dungeon มาหรือยัง เหมือนเดิมนะเหมือนเดิม กลับเลยพ่อหนุ่ม กลับเลยไม่ต้องมา dungeon ยังไม่เปิด คือเกมมันไม่ได้ bug ใช่ปะมันไม่มีมอนให้ฟาร์มจริงๆโหลเพื่อน เพื่อนตีอะไรอะ ภาษาอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกเพื่อน <laughs> เฮ้ยคือ คือไม่มีมอนจริงๆ อ๋อ นี่ไง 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 บอสเออ ไม่ใช่บอสนี่ อ๋อ นู่นไงมอน แล้วทำไมเพิ่งเกิด เรื่องของผมมันบั๊กเมื่อตะกี้ น่าจะบั๊กว่ะ ขอดาบเล่มดีๆเลย ผมลบทิ้งอยู่หรือเปล่า เช็คก่อนเลย เอาหมดทุกเล่มเลยนะ เออ ไม่ต้องลบ ขอเลย ขอดาบ โอ้ ขี้เหนียวไม่ให้ดาบ ปัดโธ่ <laughs> ขี้เหนียวจัด ฟาร์มตัวธรรมดาก็ได้นะครับ ขอดาบหน่อยครับ ไม่ให้อีกแล้ว โอ้ ขอดาบหน่อยพ่อหนุ่ม ฮะ ทำไมขี้เหนียวกันจังวะ ไม่ได้อีกแล้ว นี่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  ตรงนี้แบบฟาร์มทีนึงได้หลายตัวเลยนะครับ ได้สามตัวสี่ตัวห้าตัวเลย ต้องได้ดาบละนะ ต้องได้ดาบละ นี่ไง สี่จุดห้า billion โอเค โอเค ถ้าเอาไปรวมเนี่ย ก็น่าจะโหดอยู่นะครับ อ่ะเก็บ เก็บเลย เก็บ เก็บ ขั้นต่ำเนี่ย มันต้องใช้สามเล่มใช่ปะ อ่ะขออีกเล่มเลย เร็ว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 นะ ใจร้อน ใจร้อน นี่ไง พูดปั๊บมาปุ๊บ เอาคนละเล่มมือ บัตเตอร์ อันนี้ sharp โอเค คนละเล่มนะครับ นี่ไง sharp blade มา มาไปรวมไปรวม จาก สี่จุดห้า billion ครับ ฟิวเลย เป็นเท่าไหร่ เก้า billion ว้าว แค่นี้ก็มีออร่าแล้วนะครับ กลับไปฟาร์มกันต่อ เห็นราคาสูตรใหม่แล้วแบบ ท้อจะจัด <laughs> ท้อจริง นี่ ฟาร์มตรงนี้เลย ทีละสามตัวไปดิ เลือดอย่างเยอะ เออ ตู้ซุ่ม ลืมไปเลย นะครับ เท่าไหร่เอ่ย สิบ เอส พี Robux อันนี้ หนึ่งพัน เอส เอ็กซ์ แล้วทำไมไม่ใส่ หนึ่ง เอส พี โคตรแพงอ่ะ สิบ เอส พี เลยอ่ะ เอามา หนึ่งตัว ขอดีๆเลยนะครับ ขอดีๆ Red Dragon หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พลังเองเท่าไหร่เอ่ย เก้าล้านเองเออ โอ้ เออว่ะ แต่ตัวที่ใช้อยู่เนี่ย มันเป็นระดับโอเมก้าแล้วนะครับ ลืมไปลืมไป โทษโทษโทษ เอา มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เล่มนี้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปรวมดิ ใส่ไปเลย มาเป็นเท่าไหร่ สิบสอง million สุ่ม buff หน่อย strength เลย ขอสัก strength สามนะครับ จำกัดวงเงิน หนึ่งล้าน ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า โอเค มา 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 strength บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ว้าว คุยกูดกลับไปฟาร์มเลย ที่เดิมเลยนะ ทีละห้าตัว ห้าตัว ได้อีกเล่มนะครับ เล่ม สี่จุดห้า billion เนี่ย เป็นระดับโอเมก้าเลยอะเล่มนี้ โอเค แล้วก็โซน volcano หนึ่ง สอง สาม ฟิว ผมว่าน่าจะ สิบแปด ล้านว่ะ เพราะว่ามันครึ่งหนึ่ง นี่ไง แล้วก็ไปสุ่ม buff เหมือนเดิมนะครับ น่าจะ ยี่สิบ กว่า billion เอ้ยชึบ เออเล่มนี้ แล้วก็ เออเอา ไอ วี ขึ้นไปละกัน สาม buff นะครับ จำกัดวงเงิน หนึ่งล้านเหมือนเดิม ไม่มา หนึ่งล้านไม่มา หนึ่งล้านหายไปกับตานะครับ เอา วี ไอ ออก V ออกไป เหมือนเดิม เอาเดี๋ยว อ๋อ ยังไม่ได้เลือกดาบ โอเค ไม่มา สองล้านหายไปแล้วนะครับ ขอขั้นสามเหมือนเดิม ขอเถอะ ไม่มาว่ะ แย่ละ แย่ละ ทีละล้าน ทีละล้าน โอ้โห โอ้โห แย่ละ ขอขั้นสองนะ ขอแค่ขั้นสองเลย โอเค ขั้นสองมานะครับ ศูนย์เงินไปสี่ล้านห้าล้าน ไม่ใช่เงินดิ อัญมณีนะครับ โอ้โห เจ็บจัด ทำไมดอกนี้รู้สึกจุกจุก จุกจัดจัด เอ่อ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วนะครับ ไม่ทราบว่า dungeon เนี่ย <laughs> จะได้ลงดันตอนไหนครับ ไม่ทราบว่าหรือว่ามาแล้ว อ่ะ ขอเช็ค ขอเช็ค แต่มันไม่มีข้อความแจ้งเตือนอะไรเลยนะ นี่ไง สตาร์ท เริ่มดิ เอาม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 า ขับใครอ่ะ คนเดียวเหรอ มีเวลา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ วิ ก็ สามสิบ นาทีปะ ที่เขียนไว้อะ แล้วทำยังไงถึงจะไปโซนถัดไปได้อะ อ๋อ หรือว่าฆ่ามอนให้หมดห้อง เนี่ย มอนมันไม่ drop เลยอะ น่าจะใช่ โอเค ตัวสุดท้าย ประตูเปิดปะ โอเค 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 ทั้งหมดเนี่ยมี สิบเอ็ด ห้องนะครับ ผ่านไปแล้ว สองร้อย วิ ผมเพิ่งจะผ่านไปได้หนึ่งห้อง โอ้ very good ห้องที่สี่ โอ้โห ห้องนี้คือแบบ ใช้เวลาโคตรเยอะนะครับ มอนมันเยอะกว่าเดิมปะ ทำไมรู้สึกว่าแบบมันเยอะขึ้นวะ หรือผมตาลาย แต่จะเชื่อ เฮ้ย น่าจะได้อยู่ว่ะ ห้องที่สอง เหลืออีก สี่ร้อยสามสิบ วิ ห้องนี้ผมต้องเคลียร์ได้ภายใน สองร้อย วินะครับ ถ้าเร็วกว่านั้นได้ก็จะดี เหลือสามร้อยวินะครับ ยังไงก็ทัน จริงๆ ยังไงก็ทันจริงๆ เจอบอสเออ โอเค มีบอสอยู่ด้านบนนะครับ กับสามร้อยวิ โอ้ถึกจัดจัด มอนถึกจัดจัด หรือตีไม่โดน <laughs> มันถึกหรือตีไม่โดน เอาดีๆ โอ้โห ถึกจัด ถึกจริง สี่ทีอะตาย โอ้โห ตัวท้าย ตัวท้าย เร็ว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 ขึ้นตีบอสเลย หนึ่งร้อยหกสิบวิ เลือดเท่าไหร่อ่ะ โอเค ไม่เยอะ ไม่เยอะ ทัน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  เนี่ยมันจะตายละ โอเค dungeon complete ได้ออร่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะไรอ่ะ ได้ earth เอาใส่ดาบเลยละกันนะครับ เอาใส่ดาบเลยละกัน อุ้ย จากเท่าไหร่นะ จาก ยี่สิบ กว่า billion มาเป็น สี่สิบสาม billion เลยนะครับ ว้าว very good ไป พอพอพอ เมื่อยนิ้วนะครับ ปวดตา ก็สำหรับอัปเดตนี้นะครับ ของ Sword Simulator ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนโซนสุดท้ายเนี่ย ตามนั้นนะครับ สามสิบ โอ ซี มันน่าจะ หนึ่งพัน เอส พี นะครับ เท่ากับ หนึ่ง โอ ซี ยาวๆครับ ยาวๆ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ปลดล็อกนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บาย